โอเคนะครับ วันนี้ก็กลับมากับเกม Genshin Impact กันอีกครั้งหนึ่งโดยหลังจากที่ผมห่างหายจากการลงคลิปไปเนิ่นนาน เนื่องจากการหมดไฟและไม่มีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆเข้ามาในเกม และประกอบกับตัวผมที่ไม่ว่างในหลายๆส่วน ผมจึงได้หันกลับมาทำคอนเทนต์ที่ผมดองไว้ นั่นก็คือการรวบรวมการทำ quest ชื่อเสียงของเมืองต่างๆที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นในวันนี้ผมจะมาสรุปยอด quest ชื่อเสียงของเมือง Mondstadt ซึ่งในคลิปนี้จะบอกถึงเงื่อนไขวิธีการทำและสิ่งต่างๆ ที่จะทำให้เราผ่าน quest ชื่อเสียงทั้งหมดของเมือง Mondstadt โดยผมนั้นจะทำ timestamp ของ quest ชื่อเสียงเมืองไว้ ซึ่งก็สามารถเลือกดู quest ที่คุณต้องการได้เลย ซึ่งถ้าหากมันไม่ได้อยู่ในคลิปนี้ก็แสดงว่าอยู่ในคลิปหน้า ก็สามารถลองไปติดตามดูในคลิปนั้นได้ เพราะบางภารกิจนั้นมีเงื่อนไขและวิธีการทำที่ยาว ถ้าพร้อมแล้วก็มารับชมกันได้เลย
โดยเงื่อนไขของการทำ quest นั่นก็คือ ตัวของเรานั้นจะต้องเคลียร์ quest เทพเจ้าของเมือง Mondstadt ทั้งหมดซะก่อน จึงจะง่ายต่อการทำ quest ต่างๆในคลิปนี้ และ quest ในคลิปนี้จะเรียงตามที่ผมผจญภัยมา ซึ่งจะมีอะไรกันบ้างนั้นก็ไปดูกันเลย โดย quest ชื่อเสียงแรกที่ผมทำนั่นก็คือ quest สมบัติหลังสายลม ที่ตัวเรานั้นต้องออกไปต่อสู้กับดาวาลิน และปลดล็อก Stormterror ได้สำเร็จ หลังจากนั้นเราจะกลับมาคุยกับวากเนอร์ที่เป็นช่างตีเหล็กที่เมือง โดยใน quest นี้ก็จะไม่มีอะไรมาก เขานั้นจะให้เราไปเก็บแร่บริเวณ Stormterror ก็เท่านั้นเอง โดยจุดเก็บแร่นั้นก็จะปรากฏอยู่ในแผนที่ทั้ง 3 จุด ซึ่งเรานั้นก็ทำเพียงแค่เก็บแร่ 3 จุดแล้วกลับไปหาวากเนอร์ก็เป็นอันเสร็จ ซึ่งเมื่อคุยเสร็จแล้วเราก็จะได้ quest ชื่อเสียงมา พร้อมกับแร่และโมลาอีกจำนวนมากสำหรับต้นเกมอะนะ โดยใน quest ชื่อเสียงอันต่อไปจะเป็น quest ที่มีชื่อว่าเก็บกวาดงานที่เหลือ ซึ่งเราน่าจะต้องไปคุยกับพับมัน ที่จะเป็นอัศวินที่กำลังเดินลาดตระเวนอยู่ภายในเมือง โดยความเป็นเบสในการทำ quest ชื่อเสียงเมืองนี้ก็คือ ตัวของเรานั้นจะต้องไปจัดการกับเหล่า monster ที่อยู่นอกเมือง และทำลายสิ่งกีดขวางของพวกมัน โดยเรานั้นก็จะต้องเดินลาดตระเวนไปตามแผนที่ เพื่อจัดการกับ monster และทำลายเครื่องกีดขวาง โดยเรานั้นก็จะต้องเดินลาดตระเวนไปเรื่อยๆตามแผนที่เลย และเมื่อเราทำงานเสร็จเรียบร้อยในฐานะอัศวินผู้ทรงเกียรติแล้ว เรานั้นก็จะเดินทางกลับไปรายงานให้ฮับมัน ก็จะเป็นการเสร็จในการทำ quest ชื่อเสียงเมืองอันนี้ พร้อมกับรับเงินอีก 20,000 และสมุดอัพพรสวรรค์ นี่แหละหน้าที่ของอัศวินผู้ทรงเกียรติ โดย quest ต่อไปหลังจากที่เรารับใช้อัศวินแล้ว เรามารับใช้ผู้ดูแลโรงกลั่นไวน์กันต่อดีกว่า ซึ่งสามารถรับ quest ได้ตรงคฤหาสน์ของดีลุก โดยตัวของเรานั้นก็จะต้องไปจัดการกับ monster อีกเช่นเดิม พร้อมกับทำลายเครื่องกีดขวางของพวกมัน ซึ่งที่เราจะต้องไปนั้นจะมีอยู่ด้วยกัน 3 จุด เราก็แค่ไปจัดการกับ monster และทำลายเครื่องกีดขวางก็เป็นอันเสร็จ โดยเมื่อเราจัดการครบทั้ง 3 จุดแล้วเราก็กลับไปรายงานให้เอลเซอร์ ก็จะเป็นการเสร็จ quest และรับ quest ชื่อเสียงเมืองไป โดยหลังจากที่เรารับใช้เจ้าของโรงกลั่นแล้ว เรามารับใช้สาวใช้ของโรงกลั่นนี้บ้างใน quest ทำความสะอาดโรงกลั่นที่เราจะต้องช่วยเหล่าสาวใช้ทำความสะอาดโรงกลั่นโดยเราก็แค่ใช้ตัวละครธาตุน้ำหรือธาตุลม จัดการกับฝุ่นที่อยู่ข้างในของคฤหาสน์ดีลุก และเมื่อเราทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็กลับไปคุยกับอเดลิเด้ก็จะเป็นการเสร็จในการทำ quest ชื่อเสียงเมืองอันนี้ และเมื่อทำเสร็จก็รับแพนเค้กปลอบใจไปละกัน โดยต่อไปนั้นเรามารับ quest จากกิลด์นักผจญภัยกันบ้างดีกว่า ที่จะเป็น quest ที่มีชื่อว่าจับโจร ที่ตัวของเรานั้นสามารถรับได้ที่ซีรัสที่จะยืนอยู่ตรงบริเวณหน้ากิลด์นักผจญภัย โดยหน้าที่ของเรานั้นก็คือการออกไปต่อสู้กับเหล่าโจรที่คอยออกอาละวาดและปล้นของชาวบ้านอยู่ตอนนี้ โดยเรานั้นก็เดินทางมาตามแผนที่ และคอยจัดการกับเหล่าโจรล่าสมบัติ ซึ่งก็จะมีอยู่ด้วยกัน 2 จุด เราก็สามารถตามแผนที่นั้นไปได้เลย และเมื่อเราจัดการกับมันเสร็จเราก็กลับไปรายงานซีรัสก็จะเป็นอันเสร็จ quest จับโจร แล้วเราก็มาต่อกันใน quest ดอกไม้ที่ล่องลอยไปตามสายลมและ Flora โดยคำขอของน้องเขานั้นก็จะไม่มีอะไรมาก ก็แค่ตัวของเรานั้นไปตามหาดอกไม้ต่างๆ ก็จะมีดอกไม้ที่เราต้องไปหาตามนี้เลย โดยเมื่อเราตามหาครบเราก็นำดอกไม้มาให้น้อง Flora พร้อมกับรับคำขออีกหนึ่งอย่างก็คือตามหาเมล็ดแดนดีไลออน ซึ่งวิธีการเก็บเมล็ดแดนดีไลออนนั้นก็คือให้เราใช้ตัวละครธาตุลมในการเป่าต้นแดนดีไลออน เรานั้นก็จะได้เมล็ดแดนดีไลออนมา ซึ่งก็สามารถใช้ตัวละครหลักธาตุลมเราเป่าได้เลย เสร็จแล้วเราก็นำเมล็ดแดนดีไลออนกลับมาให้น้อง Flora ก็เป็นอันเสร็จ ซึ่งก็จบไปสำหรับ quest ดอกไม้ที่ล่องลอยไปตามสายลมและน้อง Flora ซึ่งสุดท้ายแล้วน้องเขาก็จะให้สมุด up level ตัวละคร พร้อมกับดอกไม้มาให้เราอีกด้วย รอบนี้เป็นดอกไม้แฮะ ก็ถือว่าดี โดย quest ต่อไปจะเป็น quest ชื่อเสียงที่มีชื่อว่าถามตอบคู่มือแนะนำของอัศวิน โดย quest นี้จะมีเงื่อนไขในการปลดล็อกก็คือ เราจะต้องไปสำรวจบริเวณ Dragon spiane ระดับหนึ่งและถึงค่อยกลับมาตรงบริเวณหน้าประตูเมือง Mondstadt และเมื่อเราคุยกับ NPC เสร็จเราก็จะได้สมุดคู่มือของกองอัศวิน ที่เรานั้นจะต้องเปิดอ่านและตอบคำถามของอัศวินคนนี้ให้ได้ ซึ่งคำถามที่เขาจะถามนั้นก็จะอยู่ภายในหนังสือทั้งหมด เช่นจะมีคำถามว่าซากปรักหักพังตรงบริเวณตะวันตกเฉียงเหนือ มีชื่ออย่างเป็นทางการว่าอย่างไร หรือตัวของจีนนั้นมีตำแหน่งหน้าที่อย่างไรในกองอัศวิน โดยตัวของเรานั้นก็ต้องตอบคำถามให้ถูกก็เป็นอันเสร็จ โดยเรานั้นก็จะได้หนังสือแนะนำของกองอัศวินมาอีกด้วย พร้อมกับอาหารเคี้ยวเล่นอีกนิดหน่อย ซึ่งหนังสือที่เราได้มาหลังจากผ่าน quest นี้แล้ว ตัวของเรานั้นก็สามารถเปิดอ่านได้ในกระเป๋าของเรา ซึ่งหลังจากผ่าน quest นี้แล้วก็ผมก็ไม่ได้อ่านอีกเลย โดยหลังจากที่เรารับ quest ในเมืองแล้วเรามารับ quest นอกเมืองกันบ้างดีกว่า ที่จะเป็น quest ที่มีชื่อว่าคลายผนึกสุสานดาบ ที่จะตั้งอยู่ตรงบริเวณทางด้านล่างขวาของ Mondstadt ซึ่งเราสามารถรับ quest ได้จาก NPC ที่ชื่อว่า Living Stone ที่จะอยู่ตรงบริเวณช่องเขาดาดาอูป้า โดยเรานั้นก็จะต้องไปแก้กลไกเพื่อคลายผนึกของสุสานดาบ โดยตำแหน่งที่เราจะต้องไปแก้นั้นจะมีอยู่ด้วยกัน 3 จุด ซึ่งนั่นก็จะเป็นจุดที่มีวงกลมสีแดง ซึ่งเมื่อเราเดินทางมาถึงแล้วเราก็จะเจอกับเสากลไกธาตุไฟ พร้อมกับ monster ที่เฝ้าอยู่ตรงบริเวณนั้น เราจึงจะต้องจัดการกับมันก่อนจึงจะสามารถเริ่มกลไกได้
お前って本当に
โดยเมื่อเราใส่พลังงานธาตุไฟเข้าไปที่กลไกแล้วก็จะเป็นการปลดผนึก barrier ของสุสานดาบ และเราก็ทำแบบนั้นกับอีก 2 ที่ โดยอันที่ 2 นั้นจะอยู่ตรงบริเวณทางด้านล่างซ้ายของสุสานดาบ โดยตัวของเรานั้นจะต้องเคลียร์ monster ให้เรียบร้อยให้หมดซะก่อน แล้วจึงค่อยไปตรงบริเวณกลไก barrier โดยในรอบนี้ก็จะเป็นกลไกธาตุไฟฟ้า เรานั้นก็ต้องใส่พลังงานธาตุไฟฟ้าเข้าไป ก็จะเป็นการปลด barrier ของสุสานดาบชั้นที่ 2 และเมื่อเสร็จตรงนี้แล้วเราก็จะไปยังที่สุดท้าย โดยที่สุดท้ายที่เราจะไปนั่นก็คือตรงบริเวณทางด้านบนของสุสานดาบ ซึ่งจะเป็นตรงบริเวณเวทีประลองการต่อสู้ โดยตัวของเรานั้นจะต้องทำการท้าทายเวทีประลองเพื่อปลดล็อกกลไกพลังงานธาตุ ซึ่งเรานั้นจะต้องจัดการกับเหล่า monster ทั้งหมดตามเวลาที่กำหนด และเมื่อเราจัดการกับเหล่า monster ได้ครบทั้งหมดแล้วนั้น ก็จะเป็นการปลดล็อกเสาพลังงานธาตุน้ำแข็ง พร้อมกับรับหีบสมบัติหลังจากท้าทายการประลอง และเมื่อเราใส่พลังงานธาตุเข้าไปในเสากลไก ก็จะเป็นการปลดล็อกสุสานดาบชั้นสุดท้าย และเราก็สามารถรับดาบที่อยู่ตรงบริเวณใจกลางนั้นได้ โดยภายในสุสานดาบนั้นก็จะมีกล่อง Luxurious Chest อยู่ และเมื่อเราเปิดขึ้นมาแล้วนั้นก็จะได้แบบแปลนของดาบใหญ่ พร้อมกับ achievement และความสำเร็จของ quest ชื่อเสียงเมือง ก็จะถือว่าเป็นอันเสร็จใน quest คลายผนึกของสุสานดาบ ซึ่งก็ถือว่า monster เหล่านี้จัดการยากอยู่นะ ก็ผมเล่นตอนใน R10 กว่านี่นะ โดยใน quest ต่อไปนั้นก็จะเป็น quest ที่มีชื่อว่าสิ่งที่หลงเหลือหลังพายุสงบ ซึ่งภายใน quest นี้จะมีเงื่อนไขก็คือ เราจะสามารถรับได้ตอนเมื่อเรา AR 30 แล้ว ที่เราจะสามารถรับได้ตรงบริเวณรูปปั้นเทพแห่งสายลมในเมือง โดยคำขอในครั้งนี้ก็คือ การให้เราไปเก็บป้ายโปสเตอร์ที่โดนลมพัดปลิวไป ซึ่งเรานั้นก็ต้องช่วยอารามิสในการตามหาป้ายเหล่านั้น เพราะตัวของเขานั้นเจ็บเข่าอยู่นั่นเอง ก็เลยมาวานตัวของเราให้ช่วยเขาหน่อย นักเดินทางก็จะบอกว่าอีกแล้วสินะ โดยโปสเตอร์นั้นจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 แผ่น ที่จะกระจายตัวอยู่ตามหลังคาภายในเมือง Mondstadt ซึ่งก็จะจำกัดพื้นที่ที่เราจะต้องค้นหา โดยแผ่นแรกนั้นก็อยู่ตรงบริเวณหลังคาของร้านเล่นแร่แปรธาตุซึ่งก็จะเป็นตรงบริเวณวงเวียนน้ำพุใจกลางเมือง โดยตัวของเรานั้นก็จะเก็บแล้วไปยังที่ต่อไป โดยจุดต่อไปนั้นจะอยู่ตรงบริเวณหลังคาทางด้านล่างขวาของวงกลมเลย โดยโปสเตอร์นี้จะเป็นของร้านแคทเทลที่เดียวน่าทำงานอยู่นั่นเอง แล้วก็เก็บขึ้นมาแล้วก็ไปยังที่ต่อไปกันเลย โดยจุดต่อไปจะอยู่ตรงบริเวณหลังคาทางด้านซ้ายของวงกลม ที่จะเป็นบ้านที่อยู่ใกล้กับกองอัศวินฟาวเนียส ซึ่งในรอบนี้ก็จะเป็นโปสเตอร์ของร้านกู๊ดฮันเตอร์ เรานั้นก็จะเก็บขึ้นมาแล้วก็ไปยังที่ต่อไป โดยในจุดสุดท้ายนั้นจะไม่ได้อยู่ตรงบนหลังคา แต่จะอยู่ตรงบริเวณบนกำแพงของเมือง Mondstadt ซึ่งในจุดนี้จะเป็นโปสเตอร์ของร้านแองเจิลแชร์ที่ดีลุกนั้นเป็นเจ้าของนั่นเอง เราก็จะเก็บขึ้นมาก็เป็นอันรวบรวมเสร็จครบทั้ง 4 อัน และเราก็จะกลับไปรายงานให้กับอารามิสก็เป็นอันเสร็จ quest และหลังจากเสร็จ quest เราก็จะได้สมุด up level ตัวละคร พร้อมกับอาหารมาให้กินอีกนิดหน่อย โดย quest อันต่อไปจะเป็น quest ที่มีชื่อว่า กาลเวลาและสายลม โดยเรานั้นจะต้องเดินทางไปยังเกาะลึกลับทางตะวันออกเฉียงเหนือของ map ซึ่งเกาะแห่งนี้นั้นจะไม่ปรากฏอยู่บนแผนที่ โดยวิธีการที่จะไปเกาะนี้ได้นั้นจะมีอยู่ด้วยกัน 2 แบบก็คือ ให้เรานั้นใช้ตัวละครธาตุลม 2 ตัวในทีมประกอบกับแอมเบอร์ เพราะการสั่นพ้องของธาตุลมนั้น จะช่วยทำให้การใช้พลังกายนั้นลดลง 15%และ passive ของน้องแอมเบอร์ที่จะทำให้ตัวละครในทีมของเรานั้น ลดพลังกายในการร่อนเวหาลง 20%พร้อมกับกินอาหารที่มีเอฟเฟกต์ลดพลังกายลง ซึ่งถ้าหากฟังแล้วจะดูยุ่งยากไป ผมก็ขอแนะนำตัวละครอย่างเคยะกันสะพาน ที่เราสามารถใช้ skill ท่าสร้างธารน้ำแข็งไปยังเกาะนั้นได้ แต่ก็อาจจะใช้เวลานานหน่อย แล้วเมื่อเราเดินทางมาถึงเกาะแล้วเราก็จะได้รับความสำเร็จ โดยตัวของเรานั้นก็จะต้องสำรวจภายในเกาะแห่งนี้ แต่ก่อนหน้านั้นผมขอแนะนำให้เตรียมทีมในการต่อสู้ให้พร้อม เพราะมันจะต้องมีการต่อสู้กับบอสอีกด้วย ซึ่งผมนั้นจะขอบอกเลยว่ามันยากจริง หรือให้เพื่อน AR สูงๆนั้นลงมาช่วยเราก็ได้ โดยเรานั้นจะเดินเข้ามาสำรวจบริเวณใจกลางเกาะ ซึ่งเรานั้นก็ต้องตรวจสอบบริเวณซากของนาฬิกาที่อยู่ตรงกลาง โดยเมื่อเรากดตรวจสอบเราก็ต้องตามหาเบาะแสที่อยู่บริเวณรอบๆเกาะแห่งนี้ โดยเบาะแสนั้นจะอยู่ตรงบริเวณทางด้านขวาของนาฬิกา โดยเมื่อเราเดินมาเรื่อยๆนั้นเราก็จะเจอหินที่สามารถทำลายได้ โดยเราก็จะเดินลงมาและทำลายหินนั้นก็จะพบกับเบาะแส ซึ่งหลังจากที่เราทำลายหินเสร็จแล้วนั้น เราก็จะได้บันทึกโทรมๆกลับมา และเราก็จะกลับไปตรวจสอบบริเวณนาฬิกาอีกครั้งหนึ่ง โดยเมื่อเรากลับมาตรวจสอบนาฬิกานั้น เราก็ต้องนำเนื้อหาในบันทึกมาแก้ไขปริศนา ซึ่งเนื้อหาในบันทึกนั้นจะมีการพูดถึงเวลาและการใช้พลังงานธาตุ โดยวิธีการนั้นก็คือ เราจะต้องปรับเปลี่ยนเวลาเป็นตอนตี 2เพื่อให้ตรงในข้อความที่บันทึกกล่าวถึง แล้วเมื่อปรับเปลี่ยนเวลาแล้วเราก็กดใช้จิตสัมผัสพลังงานธาตุ ก็จะมีกระแสพลังงานธาตุคอยนำเราไป เราก็จะตามไปยังจุดหมายที่มันจะพาไป ซึ่งมันจะนำเราไปหาก้อนพลังงานธาตุที่ซ่อนตัวอยู่ โดยตัวของเรานั้นก็ต้องใช้ตัวละครธาตุลม ในการกระจายก้อนพลังงานธาตุเหล่านั้น ซึ่งเมื่อเสร็จแล้วเราก็ต้องทำอีก 3 จุดด้วยกัน โดยในจุดแรกนั้นให้เราวิ่งจากทางหน้าเกาะเข้ามาทางด้านขวา เรานั้นก็จะเจอกับก้อนพลังงานธาตุอีก1อัน ก็จะเป็นอันเสร็จสำหรับจุดแรกในการกระจายพลังงานธาตุ ซึ่งในจุดที่ 2 จุดต่อไปนั้นจะอยู่ตรงบริเวณด้านบนของซากโบราณสถาน ซึ่งเรานั้นก็จะปีนขึ้นไปกระจายพลังงานธาตุต่อ โดยเมื่อเสร็จแล้วอันสุดท้ายจะอยู่ตรงบริเวณทางท้ายเกาะ ซึ่งเรานั้นสามารถกระโดดลงไปได้เลย แล้วก็อย่าลืมเก็บอนิโมกุลัสล่ะ โดยเมื่อเรากระจายครบทั้ง 3 จุดแล้วก็จะมีบางอย่างปรากฏขึ้นมา นั่นก็คือม่านของสายลมที่ปกคลุมไปทั่วเกาะ เรานั้นก็จะกลับไปตรวจสอบบริเวณใจกลางเกาะอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งถ้าหากใครไม่อยากกลับมายังเกาะนี้อีกครั้งหนึ่งแล้ว ผมขอแนะนำให้เก็บกล่อง Luxurious Chest ที่ซ่อนอยู่บริเวณนี้ด้วย จะได้ไม่ต้องกลับมานะ ซึ่งเมื่อเรากลับมาตรงบริเวณใจกลางเกาะแล้วเราก็จะพบกับก้อนพลังงานธาตุขนาดใหญ่ ซึ่งตัวของเรานั้นก็ต้องใช้ธาตุลมกระจายอีกเหมือนเดิม ก็จะปรากฏเป็น Eye of Storm ขึ้นมา ซึ่งมันก็จะมีระดับที่ยากอยู่ ซึ่งก็ต้องขอทุกคนสู้ๆล่ะ ก็เพราะผมก็ตึงมือเหมือนกัน ถ้าจะให้แนะนำก็เอาเพื่อนโหดๆมาช่วยก็ได้นะ แล้วเมื่อเราจัดการกับตัวของมันจนเกือบตายแล้วนั้น ตัวของมันนั้นก็จะยังไม่ตาย ซึ่งมันก็จะหนีไป โดยตัวของเรานั้นก็จะต้องไล่ตามมันไป ซึ่งก็สามารถบินตามกระแสลมที่มันสร้างไว้ได้เลย โดยเมื่อเราไล่ตามมันมาถึงซากโบราณสถานที่มีนาฬิกาอีกอันแล้วนั้น เรานั้นก็ต้องปรับเปลี่ยนเวลาให้เป็นตี 2เช่นเดิม เพื่อทำให้ก้อนพลังงานธาตุปรากฏขึ้นมา โดยตัวของเรานั้นก็จะกดใช้จิตสัมผัสพลังงานธาตุอีกเหมือนเดิม และกระจายก้อนพลังงานธาตุที่อยู่บริเวณนั้นอีก 4 จุด ซึ่งก็จะมีเหล่าสลามคอยออกมาขัดขวางเรา ซึ่งเมื่อเรากระจายธาตุและจัดการกับเหล่าสลามหมดแล้วนั้น ก็จะปรากฏก้อนพลังงานธาตุขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเรานั้นก็จะต้องเตรียมทีมให้พร้อมเพื่อต่อสู้กับ Eye of Storm อีกครั้งหนึ่งซึ่งก็สามารถบอกได้เลยว่ามันตึงมืออยู่ ใครที่ไม่ไหวจริงๆให้หาเพื่อน AR สูงๆมาช่วยเถอะ เพราะของเขาน่าจะ full ส่วนผมนั้นก็ตีไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ตายเองแหละ โดยเมื่อเราตีมอนปีกว่าๆแล้วมันตายลงนั้น ก็จะเป็นการเสร็จในการจัดการกับ Eye of Storm และเรานั้นก็จะไปคุยกับเฮนรี่ที่เป็น NPC ที่อยู่ตรงบริเวณนั้น โดยเมื่อเราคุยเสร็จแล้วนั้นก็จะเป็นอันเสร็จ quest กาลเวลาและสายลม ซึ่งก็ถือว่าเป็น quest ที่ตึงมือมากในระดับ AR ต้นๆ แล้วก็ถือว่าได้ Primogem มาเยอะด้วยตั้ง 60 แน่ และใน quest อันต่อไปก็จะเป็น quest ที่มีชื่อว่าการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม ซึ่งจะเป็น quest ที่มีเงื่อนไขนิดหน่อยนั่นก็คือ เราจะต้องได้รับ quest ประจำวันจากวิกเตอร์ที่เป็นฟาตุยอยู่ที่เมือง Mondstadt โดยเราก็ต้องรอสุ่ม quest ประจำวันให้มาและทำให้เสร็จ จึงจะปลดล็อก quest การแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม โดยคำของ quest นั้นก็ไม่ได้มีอะไรมาก โดยเขาจะให้เราไปตามหา trophy ของเหล่าฮิลิชู เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลและรายละเอียดเกี่ยวกับฟาตุยนั่นเอง เราก็แค่ออกไปจัดการกับ monster แล้วกลับไปหาเขา โดยหลังจากที่จัดการกับ monster เสร็จแล้วเราก็จะได้รับของที่ระลึกมา และเมื่อเรากลับมาส่ง quest ให้กับวิกเตอร์เสร็จแล้วนั้น ก็จะเป็นอันเสร็จและปลดล็อก quest โลก การแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม โดย quest โลกจะปรากฏหลังจากที่เราเสร็จ quest นี้เลย ซึ่งเรานั้นก็สามารถรับ quest ต่อได้เลย โดยคำขอในครั้งนี้นั้นเขาจะให้เราไปตามซื้อของพิเศษของเมือง Mondstadt กลับมาให้เขา เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับพวกฟาตุยนั่นเอง โดยเรานั้นก็ต้องไปตามหาซื้อของตามร้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของที่ระลึกจากร้านอาหาร ของที่ระลึกจากร้านดอกไม้ หรือแม้กระทั่งไวน์จากร้านของดีลุก ซึ่งในตอนที่เรามาร้านของดีลุกนี้นั้น เรานั้นจะต้องออกไปช่วยตรวจสอบสินค้า ที่ยังส่งมาไม่ถึงเนื่องจากเหตุการณ์บางอย่าง โดยเราก็ต้องออกไปตรวจสอบและนำวัตถุดิบการผสมเหล้ากลับมา ซึ่งเรานั้นก็ต้องจัดการกับเหล่าสลามพวกนี้ให้หมด จึงจะได้วัตถุดิบในการทำเหล้าสูตรพิเศษขึ้นมา และเราจึงกลับไปหาคาเลสเพื่อให้เขาทำเมนูสูตรพิเศษขึ้นมา และเมื่อเราได้รับเมนูสูตรพิเศษแล้วนั้น เราก็จะกลับไปหาวิกเตอร์เพื่อมอบของที่ระลึกต่างๆให้กับเขา โดยเมื่อเรามอบของที่ระลึกให้เขาเสร็จทั้งหมดแล้วนั้น และแลกเปลี่ยนข้อมูลกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้น ก็จะเป็นการเสร็จ quest การแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม ซึ่ง quest นี้ก็สามารถทำได้ง่ายๆ แต่เงื่อนไข quest ประจำวันนี่แหละที่ทำให้มันยาก ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการสุ่ม quest ประจำวันที่โคตรเกลือกันล่ะ ซึ่งต่อไปก็จะเป็นสุดท้ายของ quest ชื่อเสียงเมืองในคลิปนี้ จะเป็น quest ที่มีชื่อว่าเทพแห่งลมและ Mondstadt ซึ่งเงื่อนไขของ quest นี้ก็คือเราต้องเคลียร์ quest ประจำตัวของเวนติเสร็จซะก่อน quest นี้นั้นจึงจะปรากฏออกมาให้เราทำซึ่งเราก็ต้องมาตรงบริเวณรูปปั้นเทพแห่งสายลมตรงหน้าวิหารของเมือง Mondstadt หลังจากที่เราทำ quest ของเวนติเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ต้องมาในตอนกลางวันด้วย ซึ่งก็จะมีตัวของซิสเตอร์นั้นคอยเราอยู่ โดยคำขอของเธอนั้นเราจะต้องไปรวบรวมเมล็ดแดนดีไลออน เพื่อนำมาโปรยแทนคำภาวนาส่งไปถึงเทพบาบาทอส เพื่อเป็นการแสดงการขอบคุณที่ช่วยเหลือปกป้องเมือง หรือเปล่า ปกป้องจริงปะเนี่ย โดยเรานั้นก็ไปรวบรวมเมล็ดแดนดีไลออนมา และตัวของซิสเตอร์เกรซนั้นจะขอให้เราช่วยไปโปรยตรงบริเวณเหนือรูปปั้น ซึ่งเรานั้นก็แค่ปีนขึ้นไปโปรยเมล็ดแดนดีไลออนก็เป็นอันเซตเพื่อส่งคำอธิษฐานต่างๆไปยังเทพบาบาทอส ซึ่งถ้าจะถามว่าคำอธิษฐานนั้นจะไปถึงเทพบาบาทอสไหม ผมก็ว่าน่าจะถึงแหละ <laughs> โปรยใส่หัวขนาดนี้ ซึ่งเพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จใน quest ชื่อเสียงเมือง เทพแห่งลมและเมือง Mondstadt ซึ่งใน quest นี้นั้นไม่ได้ Primogem นะ ได้แค่สมุดมา 5 อัน กับเงินอีกนิดหน่อยเอง ก็ถือว่าได้อยู่แล้วมั้ง ดีกว่าไม่ได้อะไร ก็จะถือว่าเป็นการจบไปในส่วนของ quest ชื่อเสียงเมือง Mondstadt ในส่วนแรก ซึ่งในส่วนต่อไปนั้นจะเกี่ยวข้องกับ Dragon spiane ก็สามารถไปดูในคลิปต่อไปได้เลย ซึ่งถ้าหากในคลิปนี้ตัวของผมนั้นมีข้อผิดพลาดตรงไหนหรืออะไรต้องแก้ไข ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้เลย และหวังว่าทุกคนนั้นจะสามารถเคลียร์ quest ของเมือง Mondstadt กันได้ แล้วเราติดตามใน quest ของเมือง Liyue ล่ะ แต่ก็ต้องรอไปก่อนนะ ช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีเวลา ซึ่งในส่วนของคลิปส่วนนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายจ้า